สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้าเนาะค่ะ พี่น้องเห็นบ่โอ้ยแดด เวลาแดดออกมานะคะ หน้าต่างตรงนี้เนาะค่ะ จะมีหิมะเกาะอยู่ข้างนอกนะคะ อ่า หน้าต่างตรงนี้ จะพิเศษคือเขาเก็บความร้อนไว้นะคะ แล้วบ่ให้ความเย็นเข้ามา หน้าต่างก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เห็นบ่ค่ะ อันนี้เป็นหน้าต่างสามชั้นนะคะ พวกเปรี้ยวเปลี่ยนหน้าต่างตอน ปีที่แล้วนะคะ ช่วงโรคมาใหม่ๆ หน้าต่างตรงนี้ก็เลยดีตรงนี้ล่ะค่ะ คือ บ่ให้ความเย็นเข้ามา แล้วก็เก็บความร้อนไว้ข้างใน ก็เลยเฮ็ดให้ หิมะเกาะอยู่หน้าต่างแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะละลายไปเอง ป้าจะให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาติความสวยงามของอากาศข้างนอกนะคะ อืม ส่ำนี้ก็เอาเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งแล้วกันว่ามันจะหนาวขนาดใด หิมะยังเป็นแผ่นๆจั่งซี้เลยค่ะ เห็นบ่ สวยงามไปอีกแบบเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยวชาแนลอีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้เปรี้ยวก็จะพูดถึงว่าหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนาะค่ะ ที่เปรี้ยวเข้าไปช่วยแฟน จ่ายบิลแล้วก็ ซอย support เรื่องเงินเรื่องทองเนาะค่ะเนาะว่าชีวิตคู่ของเปรี้ยวจะเปลี่ยนไปแบบใด พี่น้องคะหลังจากที่ เปรี้ยวเนาะค่ะเปรี้ยวทำงานเมื่อก่อนเปรี้ยวจะทำงานเยอะแล้วเปรี้ยวจะ บ่ค่อยมีเวลาเหมือนคนอื่นในวันหยุดจังซี้นะคะเปรี้ยวก็ ย่าก็จะเจอกันแม่นบ่คะเพิ่นก็จะเอิ้นไปกินข้าวอยู่บ้าน แล้วเพิ่นก็สงสัยนะคะว่าเป็นหยังเปรี้ยวชอบเฮ็ดงานวันเสาร์เป็นหยังเปรี้ยวคือเฮ็ดงานหลายแท้ แล้ว คือคล้ายๆกับว่าเพิ่นเพิ่นสงสัยนะคะว่าการทำงานน่ะเฮ็ดห้าวันต่ออาทิตย์มันก็เพียงพอแล้วเป็นหยังเปรี้ยวต้องเฮ็ดเยอะเป็นหยังเปรี้ยวคือบ่ดูแลเจ้าของเปรี้ยวเข้าใจเพิ่นนะคะเพิ่นอยากให้เปรี้ยวดูแลสุขภาพ แล้วเพิ่นก็อยากให้เปรี้ยว อยู่กับครอบครัวคือคนอยู่นี่นะคะเขาจะ ทำงานก็คือทำงานเป็น เป็นระบบระเบียบแต่ถ้าเป็นวันแดงหรือวันหยุดเขาก็ต้อง พบปะญาติพี่น้องแล้วเขาก็ต้อง เข้าสมาคมกับเพื่อนฝูงแล้วก็ครอบครัวเพราะคนอยู่นี่เขาให้ความสำคัญกับครอบครัวนะคะ แต่เปรี้ยวบ่แม่นเปรี้ยวเฮ็ดงานหลายจนเกินไป จนย่าว่าให้นะคะ บัดนี้ย่าก็เลยเอิ้นเปรี้ยวไปพบอีกเลยค่ะพี่น้องว่าไปคุยกันเป็นการส่วนตัว ให้ฉันถามเธอแหน่เธอสิเฮ็ดงานอีหยังหนักหนาแท้เธอคือบ่ดูแลสุขภาพ เธอเป็นหยังคือทำงานหนักคักแท้อิหยังซี้นะเพิ่นก็บอกลูกชายเพิ่นคือกันได้ว่าดูแลเปรี้ยวแหน่หลังๆมานี่ฉันเห็นเขาเฮ็ดงานหลาย เพิ่นเป็นห่วงนะคะเว้าก็เว้า แล้วบัดที่ตานี้เพิ่นก็อยากให้เปรี้ยวใช้เวลาอยู่กับลูกชายเพิ่นนำอิหยังซี้นะ บัดนี้เปรี้ยวก็เลยเล่าให้เพิ่นฟังนะคะว่าที่เปรี้ยวต้องเฮ็ดงานหลายจั่งซี้เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ที่เปรี้ยวต้องไปซอยลูกชายของคุณจ่ายบิลจ่ายอิหยังแล้วเวลามันบ่มีเงิน มันมันลำบากอิหยังซี้นะเพิ่นว่าคือบ่บอกฉัน ฉันจะได้ซอย เปรี้ยวก็เลยบอกว่าพวกฉันอายุหลายแล้ว พวกฉัน พวกฉันเฒ่าแล้วเด้แม่เปรี้ยวก็เลยว่าจั่งซี้สิมาให้เธออั่นขอเงินจากเธอตลอดเวลามันก็บ่ได้ไดแล้วลูกชายลูกชายเพิ่นน่ะค่ะเวลามีปัญหาเรื่องการเงินอิหยังซี้เพิ่นจะซอยมาตลอด คือเพิ่นเพิ่นแพงลูกเพิ่นน่ะแหมค่ะเพิ่นรักเพิ่นแพง แล้วหัวอกของเพิ่นน่ะเวลาลูกชายซื้อหยังไปให้เพิ่นบ่เอาซื่อๆเด้พี่น้อง เพิ่นเอาเงินคืน จนเปรี้ยวว่าให้เพิ่นเปรี้ยวก็เลยบอกว่าอย่ามาเฮ็ดจั่งซี้อ่าหลังจากที่ลูกชายเธออยู่กับฉันต่อไปนี้ฉันจะอ่าเอ่อปรับนิสัยของเขาให้เข้ากับฉันโอเคบ่เพิ่นเลยว่าจั่งซี้อ่าแล้วเวลาฉันสอนอิหยังลูกชายเธอ เธออย่าอย่าขัดอ่าบ่แม่นว่าบ่ดีเดะแต่ฉันอยากให้เขาอ่ากับฉันไปกันได้อิหยังซี้เพิ่นก็แรกๆเพิ่นก็บ่เข้าใจได้ยากแต่เราเฮ็ดให้เพิ่นเห็นน่ะค่ะว่าอ่าเปรี้ยวอยากสอนแฟนเปรี้ยวให้ให้มาธรรมเนียมทางเปรี้ยวน่ะแหมค่ะแล้วก็คืออยากให้เพิ่นฟังแหน่บ่แม่นแบบอ่าใช้ชีวิต slow life น่ะแหมค่ะเปรี้ยวบ่มักเพราะว่าตราบใดที่เรายังบ่มีเงินกินเรายังจนอยู่ถ้าเราจะใช้ชีวิตหรูหราแล้วเราบ่ดิ้นรนเฮ็ดงานเราสิเอาเงินใดมาใช้คือเปรี้ยวอยากแสดงให้แฟนเห็นน่ะค่ะเปรี้ยวก็เลยเฮ็ดงานหนักขึ้นแล้วเปรี้ยวก็อ่าคือคล้ายๆกับว่าเปรี้ยวต้องแสดงเป็นตัวอย่างอะค่ะถ้าเราเว้าเขาบ่เข้าใจ คนบางคนเนาะค่ะเขาเคยชินกับการใช้ชีวิตมาจนครึ่งค่อนชีวิตเขา เขาเคยชินกับการสะดวกสบายเขาบ่ได้เหมือนเปรี้ยวจั่งซี้นะคะที่แบบเป็นเด็กน้อย แล้วก็ไปเก็บบักถั่วแล้วก็ไปหาขายของตามตลาดนัด แบบเก็บผักบุ้งมากินเพิ่นบ่ได้ลำบากแบบเปรี้ยวนะคะเพิ่นเลยมองบ่เห็นภาพที่เปรี้ยวพูดถึงมันคืออิหยังนั่นล่ะค่ะพี่น้องเปรี้ยวนะก็เลยมาเปลี่ยนนิสัยเพิ่นใหม่เปรี้ยวซักผ้าเพิ่นก็ต้องเป็นคนตากผ้าเฮ็ดอิหยังแบบนี้แรกๆย่าเห็นอู้ยสงสารลูกชายแบบคล้ายๆว่า เป็นหยังลูกชายคือได้เฮ็ดงานหนักอิหยังซี้นะแหมค่ะเพิ่นก็ห่วงนั่นล่ะเว้าก็เว้า จนมาถึงจุดหนึ่งเปรี้ยวเปลี่ยนลูกชายเพิ่น ไปในทางที่ดีขึ้น แม้กระทั่งอาหารนะคะพี่น้อง อ่าเพิ่นสิเป็นแบบว่าเวลาเฮ็ดกับข้าวอิหยังให้ลูกลูกบ่มักลูกบ่มักกินผักอันนี้ ลูกเคี่ยออก ลูกบ่อยากกินความรักของแม่เนาะค่ะเนาะลูกบ่ชอบอาหารตรงนี้เลยเพิ่นลุกไปเฮ็ดใหม่ให้ลูกแบบตามใจลูกเลยบอกว่าแม่ ลูกเธอบ่แม่นอายุน้อยๆแล้วเด้ ถ้าเขากินบ่ได้เขาก็บ่ต้องกินให้เขากินอันนั้นล่ะ แรกๆลูก เปรี้ยวพูดจั่งซี้เพิ่นบ่เข้าใจเปรี้ยวนะแม่ค่ะเพิ่นก็แบบฉันสงสารลูกฉันจังเลยแบบ คล้ายๆกับว่าเปรี้ยวโหดร้ายนะแม่ค่ะ <laughs> แต่หลังจากนั้นพี่น้องย่ามาเห็น ลูกชายเพิ่นเปลี่ยนไป ลูกชายเพิ่นขยันขึ้น แล้วลูกชายเพิ่นเก็บเงินเป็น แล้วลูกชายเพิ่นแบบ เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะแม่ค่ะแล้วแบบจากที่เป็นคนนอนดึกตื่นสายลูกชายเพิ่นตื่นแต่เช้า แล้วลูกชายเพิ่นขยันขึ้นกว่าเก่าเพิ่นบอกว่าเฮ้ย ลูกชายฉันคือเปลี่ยนไปแบบนี้อิหยังซี้นะคะนั่นล่ะค่ะเลยเป็นเหตุผลให้ย่า อ่าเริ่มชอบเปรี้ยวมากขึ้นแรกๆเพิ่นก็เฉยๆนะคะชอบแต่บ่ได้ชอบเยอะขนาดนั้นจั่งซี้นะคะ แต่ทุกอย่างที่เปรี้ยวสอนแฟนเปรี้ยวจั่งซี้นะคะเปรี้ยวอยากให้แฟนเปรี้ยวอ่า ถือกันกับ คล้ายๆกับว่า เราอยากให้แฟนเราเป็นแบบใด เราก็ต้องสอนนิสัยเขาให้เป็นเหมือนเรา เหมือนสิ่งใดที่เราบ่ชอบให้เขาปฏิบัติกับเราเราก็อย่าปฏิบัติกับเขาจั่งซี้นะคะ แล้วเวลาอยู่ต่อหน้าคนห้ามด่าหรือตะคอกเมียต่อหน้าคนจั่งซี้เปรี้ยวบ่ชอบเลย แล้วเพิ่นก็บ่เฮ็ดแล้วเปรี้ยวก็บ่เฮ็ดบ่แม่นว่ามีบุคคลที่สองที่สามเราจะฮ้องด่าแฟนเราหรืออิหยังบ่ให้เกียรติกันจั่งซี้เดะค่ะห้ามเฮ็ดจั่งซี้นะคะ คือเราต้องให้เกียรติกันทั้งต่อหน้าและลับหลังมันก็จะทำให้ คู่ชีวิตของเราอ่ะ เขาเรียกว่าหยังสมดุลกันนะแม่ค่ะนี่แหละค่ะคืออ่า การเปลี่ยนแปลงของคู่ชีวิตของพ่อเปรี้ยวที่พ่อเปรี้ยวมาปรับเปลี่ยนนะคะบ่ว่าจะเป็นมารยาทหรือว่าอ่าบ่ว่าจะเป็นการอ่าคบค้าสมาคมกับเพื่อนหรือว่าครอบครัวแล้วก็มีอีกเรื่องนึงด้วยค่ะการกินอาหาร อาหารที่เปรี้ยวบ่ชอบจั่งซี้นะคะ พวกหมู่เพิ่นอ่ากินอาหารแบบนึงเปรี้ยวกินอาหารแบบนึงจั่งซี้นะคะ ก็คืออิหยังหลากหลายอย่างที่เราต้องมาเรียนรู้กันนะคะแต่อ่า สิ่งหนึ่งเลยที่เปรี้ยวเรียนรู้เนาะค่ะ เปรี้ยวสามารถเปลี่ยนแปลงแฟนตัวเองอ่า ให้มาช่วยเหลือเราอ่าคล้ายๆกับว่า ถ้าเปรี้ยวซักผ้าแฟนก็ต้องตากผ้าถ้าเปรี้ยวเฮ็ดกับข้าวแฟนก็ต้องมาซอยล้างจั่งซี้นะคะ คือจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ อย่านอนเบิ่งซื่อๆจั่งซี้ได้ไหมคะเปรี้ยวก็จักสิให้บอกว่าจั่งใดนั่นล่ะค่ะ คือเราต้องมาสอนมาเรียนรู้เขา อยากให้แฟนเราเป็นแบบไหน เราก็ต้อง สอนแฟนเรา ให้เป็นแบบนั้นจั่งซี้น่ะค่ะ อ่าแล้วก็เรื่อง ของอ่าผู้หญิงจั่งซี้ เราสิเอามานินทาหรือเว้าให้แฟนเราฟังบ่ได้เดะค่ะ ถ้าเราไปเว้าให้ผู้ชายฟังบ่อยๆแม่นบ่คะ เขาก็จะมองเพื่อนเราเป็นแบบนั้นจั่งซี้น่ะค่ะ คือผู้ชายจะต้องให้เขาอยู่ในโลกของเขาบ่แม่นให้เขามาเป็นผู้ชายที่มักเว้าเรื่องผู้หญิงหรือว่า มักมาติหรือเว้าพื้นเพื่อนของเราจั่งซี้น่ะค่ะ คือมันจะต้องสอนเขาหลายอย่างจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องมาติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะว่าเปรี้ยว หลังจากนั้นเปรี้ยวพบเจออิหยังอีกแน่หลังจากคู่ชีวิตในวันนี้เนาะค่ะที่เปรี้ยว เปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับ ให้เฮากับเขาสมดุลกันมากยิ่งขึ้น คือเราต้องการให้แฟนเราเป็นคนแบบไหน เราก็ ทำตัวแบบนั้นให้แฟนเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าเปียวพูดผิดพลาดสิ่งใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งที่เป็นกำลังแรงใจให้เปียวเสมอมา ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ